สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ในครั้งนี้บริวารกฐินก็จะเป็นไปเพื่อการสร้างหอฉันบูชามหาปูชนียาจารย์ของศูนย์ปฏิบัติธรรมอบรมเยาวชนวังเจ้าจังหวัดตาก โดยจัดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ประธานกฐินในปีนี้ครับกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรบุษกร กัลยาณมิตรจันทอง และครอบครัวบุญประมุข กัลยาณมิตรBruno Pautz โดยมีผู้แทนประธานกฐิน คือกัลยาณมิตรบุญเลิศ กัลยาณมิตรอิทธิชัย และครอบครัวบุญประมุข โดยริ้วขบวนของการอัญเชิญผ้ากฐินในปีนี้นะครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีความเป็นระเบียบเรียบง่ายและก็สงบ ภายในงานครับได้รับความเมตตาจากพระสราวุธพระสโร หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้าเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งนำคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการสั่งสมบุญกุศล เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นครับกัลยาณมิตรปรีชายนทันธรรมนะครับได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าไตรบริวารกฐิน พร้อมกันนี้ครับคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ตั้งแต่การกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทียธรรม กล่าวคำถวายเสาแก้วมงคลเพื่อสร้างหอฉัน กล่าวคำถวายซุ้มประตูหอฉัน กล่าวคำถวายซุ้มหน้าต่างหอฉัน และในโอกาสนี้นะครับผู้แทนท่านประธานกฐินได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินนั้นแด่คณะสงฆ์ โดยผู้แทนคณะสงฆ์ครับได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกฐิน จากนั้นประธานกฐิน รองประธานกฐิน และประธานกองทุกคณะครับได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมและรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ โดยพิธีทอดกฐินในปีนี้ครับได้ทำตามมาตรการเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกทั้งปีนี้ครับทุกท่านก็ยังได้ฝ่าฟันวิกฤตนะครับจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาสั่งสมบุญใหญ่จากการทอดกฐิน เพราะทุกท่านต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับที่จะสนับสนุนส่งเสริมการขยายงานของพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในวันนี้ครับคุณผู้ชมบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของท่านประธานกฐินรวมไปถึงคณะท่านเจ้าภาพ พร้อมทั้งนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจนะครับที่เราได้รับฟังแล้วจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
การที่ว่าได้มาทอดกฐินร่วมกับคณะที่สถานที่แห่งนี้นะรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจและดีใจนะถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้มาทอดกฐินร่วมกันเป็นหมู่คณะอย่างนี้นะฮะคิดว่าการมาทอดครั้งนี้นับว่าจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะ และคิดว่าโอกาสต่อไปเนี่ย มีโอกาสนะฮะ ก็คงจะได้มาร่วมพิธีทอดกฐิน เพื่อเสริมบุญบารมีนะให้กับ ตัวเองและเป็นการเสริมสร้างพระพุทธศาสนาดูแลพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปนะฮะไปก็เพราะเห็นว่าพระ ทางวัดพระธรรมกายเนี่ยนะฮะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกอยู่แล้วนะฮะ เพราะท่านเผยแพร่ศาสนาเนี่ย ทำให้ศาสนาเนี่ย มั่นคงจริงเพราะเริ่มตั้งแต่เยาวชน นะ ซึ่งเป็นเด็กตัวน้อยเนี่ยปลูกฝังไว้ก่อนแล้วโตขึ้นมาก็คือคุณธรรมที่ได้รับจาก พระธรรมคำสอนของพระสงฆ์นะถ่ายทอดให้เนี่ย มันก็จะฝังในใจแล้วเด็กก็จะไม่ลืมนะฮะ จะ มีความศรัทธา ที่จะ ร่วมกันจรรโลงพระศาสนาให้ยั่งยืน
มีความปลื้มปิติในการทำกฐิน เพราะว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ซึ่งมันหาได้ยากมากเลยเหนื่อยมากนะครับแล้วพอเราได้มาทำกฐินเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา เหมือนได้รับชัยชนะในความตั้งใจเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เราได้ถือพระไตรกฐินเนี่ยครับ เราก็นึกภาพตัวเอง อยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ได้บวชเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้มีจีวร ห่มกายทันทีเลย ครับก็เลยโอ้เป็นอะไรที่มันปลื้มมากเลยครับ ว่าสักวันหนึ่งหรือในชาติใดชาติหนึ่งในอนาคตการข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วขอให้ทุกท่านนะครับ ถ้ามีวัดอยู่แถวบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่ท่านเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยครับช่วยกันนะครับช่วยกัน ดำรงพุทธศาสนาด้วยการทำบุญใส่บาตรนะครับ เพื่อให้พระสงฆ์เนี่ย ได้มีฉันมีกินนะครับ มองถ้าเกิดพระสงฆ์ไม่มีฉันไม่มีกินก็ไม่มีพระสงฆ์นะครับก็อยู่ไม่ได้ นะแล้วก็วัดก็อยู่ไม่ได้นะครับฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยมาช่วยกันเพื่อให้ศาสนาพุทธของเราเนี่ย สืบต่อไปอีกหลายพันปีนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้แม่นกรู้สึกปลื้มมากๆเลยนะคะ ที่มาได้ทอดกฐินที่วังเจ้า แล้วแม่นกรู้สึกว่าเราทำบุญตอนสวนกระแสนี้ค่ะ ที่คนอื่นเขากลัวโรคโควิดกัน แต่แม่นกก็กลัวแต่กฐินเนี่ยยิ่งใหญ่บุญกฐินของแม่นกแม่นกว่ายิ่งใหญ่กว่าโควิด เลยทำให้โควิดชิดซ้ายแม่นกไปเลยค่ะ แม่นกถึงต้องมา แม่นกปลื้มตั้งแต่วันที่คิดจะมา อยากจะขอเชิญชวน ผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ให้มาร่วมกันทอดกฐินทุกวัดทั่วไทย อย่าให้วัดในประเทศไทย ต้องมีกฐินตกค้างนะคะ เราเป็นชาวพุทธเราต้องมาช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ